สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง จริงๆมันทำมานานแหละ อาการก็ดีขึ้น 99% ละ ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนที่หายใจไวๆ ดังนั้น ผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยเลยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงสตรอว์เบอรี่นะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า ก่อนจะพูดถึงสตรอว์เบอรี่เรามาดูค่า pH ก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7 แสดงว่าน้ำอาหารแล้วก็ของเหลวเช่นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของสตรอว์เบอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ 3.0 ถึง 3.5 นะครับ ค่า pH เนี่ย หลังจากที่ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะนะ 5 6 7 เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้โดยที่คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะไม่ต้องกังวลเลย แต่ว่าค่า pH ของสตรอว์เบอรี่เนี่ยมัน 3 ถึง 3.5 ก็กรดล้วนๆเลยใช่ไหมครับผม ผมต้องบอกว่า คือมันก็ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะ เป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวใช่ไหม คือ มันมีกรดล้วนอยู่แล้ว แล้วก็เล่นงานคุณได้แน่นอนครับผม คือคนเป็นกรดไหลย้อนนะกระเพาะแล้วก็ลำไส้อ่อนแออยู่แล้ว ดังนั้นการกินอาหารพวกเนี้ยก็อาจจะเพิ่มภาระในกระเพาะก็ได้นะครับผม แล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่ากรดซีตริก แล้วก็กรดมาลิกอยู่ ซึ่งสามารถเพิ่มกรดในกระเพาะได้ ดังนั้นคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะควรหลีกเลี่ยงสตรอเบอรี่ไปก่อนเลยนะผม ครับ ก็ หลีกเลี่ยงพวกจริงๆแล้วมันก็อยู่ในเกณฑ์เดียวกับพวกมะนาวหรือเลมอนเลยนะไอ้ค่า pH 3 เนี่ยครับ ก็ลอง ไปเอ้ยไม่ใช่ลองก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับผม